รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็ Intrend
พื้นที่ลพบุรีเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณหลายสมัยเดิมเรียกว่าละโวครับมีหลักฐานว่าเมืองลพบุรีน่าจะเป็นเมืองที่พระเจ้าอู่ทองเคยครองราชย์อยู่ก่อนที่จะย้ายไปสถาปนาอาณาจักรอยุธยาและลพบุรีก็มาเจริญรุ่งเรืองที่สุดเมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสถาปนาลพบุรีเป็นราชธานีที่สอง ยุคนั้นที่อยุธยากำลังติดต่อกับฝรั่งมังค่าก็เลยปรากฏมีพระนารายณ์ราชนิเวศในศิลปะผสมผสานระหว่างศิลปะไทยและศิลปะตะวันตกครับ แต่พอหลังแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชลพบุรีก็คลายความสำคัญลงไปครับ จนกระทั่งถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้โปรดสถาปนาเมืองลพบุรีเป็นที่ประทับอีกแห่งหนึ่งจึงเห็นได้ว่าเมืองลพบุรีมีความสำคัญติดต่อกันมายาวนานนับพันปีทีเดียว
เสน่ห์ของลพบุรีนะครับอยู่ที่เรื่องราวของประวัติศาสตร์ และก็โบราณสถานที่นี่พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศครับ หรือชาวบ้านเรียกว่าวังนารายณ์แวร์ซายน์ลพบุรีสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ให้นายช่างชาวฝรั่งเศส ออกแบบผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับศิลปะยุโรปครับที่นี่มีพระราชฐานสามชั้นที่ผมเดินอยู่นี่เป็นชั้นนอกครับแล้วก็จะมีด้านหลังชั้นกลางแล้วก็ชั้นในครับ พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนะครับที่นี่เป็นที่ประทับแล้วก็เป็นที่ว่าราชการอีกแห่งหนึ่งรองจากกรุงศรีอยุธยานะครับสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านเล็งเห็นว่าอยุธยาเนี่ยมีแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็มีชาวต่างชาติมาค้าขายด้วยเยอะมากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยท่านเลย ต้องการให้ที่นี่เป็นอีกราชธานีหนึ่งรองจากกรุงศรีอยุธยาครับ
พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนั้นแบ่งพื้นที่เป็นเขตพระราชฐานชั้นนอก เขตพระราชฐานชั้นกลาง และเขตพระราชฐานชั้นใน
ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาวต่างชาติมากครับ พระองค์เลยเล็งเห็นความสำคัญให้สร้างตึก เลี้ยงรับรองแขกเมืองขึ้น ที่นี่เคยเป็นที่ต้อนรับทูตชาวฝรั่งเศสและทูตชาวเปอร์เซียด้วยครับ
ผมอดที่จะคิดไม่ได้ว่า นารายณ์ราชนิเวศในอดีตนั้นต้องมีความยิ่งใหญ่ทันสมัยและงดงามมาก ชาวต่างชาติถึงได้ขนานนามว่าแวร์ซายแห่งลพบุรีกันเลยเชียว โดยเฉพาะตึกเลี้ยงต้อนรับในจินตนาการของผมนั้น มองเห็นภาพการจัดงานที่ใหญ่โต มีแขกบ้านแขกเมือง แต่งกายสวยงาม และมีเหล่าทหารมาประจำการมากมายแน่ๆเลยครับ ถ้าใครคิดภาพไม่ออกแล้วก็ ที่นี่เขาจะมีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ คนลพบุรีจะแต่งไทยกันทั่วเมือง ใครจะมาร่วมแต่งกายย้อนยุค เขาก็ยินดีนะครับ เพื่อรำลึกบรรยากาศครั้งเก่า และพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ทำนุบำรุงให้ลพบุรีรุ่งเรือง ตกกลางคืนก็มีการแสดงแสงสีเสียงอลังการ ผมระว่างเป็นต้องมาครับ
การปกครอง
ไม่มีการเลี้ยงที่ใดจะวิจิตรมโหฬารเท่ากับงานพระราชทานเลี้ยงในครั้งนี้อีกแล้ว
ความสงบสุขกลับสู่พระนครอีกวาระหนึ่ง ที่ได้อยู่ใต้ฟ้าพระบารมีของพระองค์ท่าน
เช้าวันนี้ยังติดใจโบราณสถานที่ลพบุรีอยู่นะครับ แล้วก็ที่นี่บ้านหลวงรับราชทูตหรือบ้านวิชาเยน บ้านวิชาเยนเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าพระยาวิชาเยน เป็นขุนนางคนสำคัญในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านมีภรรยาชื่อว่ามาลีเดอกีมา มีชื่อไทยอีกครับ ชื่อว่าท้าวทองกีบม้า รู้จักกันดีที่ในเรื่องของขนมหวานนะครับ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ภรรยาท่านเนี่ยแหละเป็นคนนำเข้ามา แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยที่นี่ยังต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ชาวฝรั่งเศสเป็นคณะทูตคณะแรกที่เดินทางเข้ามาที่พักที่นี่ครับ บ้านวิชาเยนเนี่ยออกแบบเป็นแบบยุโรปนะครับ แบ่งออกเป็นสามส่วน ในทิศตะวันออกเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าพระยาวิชาเยน แล้วก็ทิศตะวันตกเนี่ยเป็นบ้านรับรองของราชทูตที่เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยนั้นนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยมีความโดดเด่นมาก เป็นโบสถ์ในคริสตศาสนา ที่ซุ้มหน้าต่างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นซุ้มเรือนแก้ว เป็นศิลปะของไทยนะครับ ที่นี่เป็นโบสถ์คริสตศาสนาแห่งแรกในโลกที่มีผสมผสานระหว่างศิลปะไทยแล้วก็ศิลปะตะวันตกครับ
โบราณสถานเมืองลพบุรีไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีวัดที่สำคัญได้แก่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งเป็นวิหารหลวง คาดกันว่าน่าจะเริ่มสร้างในสมัยขอมเรืองอำนาจ แต่ได้รับการซ่อมแซมในสมัยสมเด็จพระราเมศวร สมเด็จพระมหาจักรพรรดิแล้วก็มาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอีกครั้ง ลวดลายจึงปะปนกันหลายสมัยครับ เมื่อเข้าไปด้านในจะพบกับศาลาเปลื้องเครื่อง เป็นที่สำหรับพระเจ้าแผ่นดินทรงเปลี่ยนเครื่องทรงก่อนเข้าพิธีกรรมทางศาสนา และอีกวัดหนึ่งก็คือ วัดสันเปาโล ซึ่งเป็นโบราณสถานที่เหลือเพียงซากผนังอาคาร แต่ก็นับว่าน่าสนใจไม่น้อย เพราะที่นี่คือหอดูดาวแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหา